สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคนสุหม่องสุบ่อน พบพ้อกับช่องน้องแทนคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาเถียงเฒ่าแม่พี่น้องเอ้ย เจ้าแม่ เฒ่าแม่ได้ของฝากหยังพี่น้องเอ้ย จักได้ถุงหยัง หิ้วแต่แสะแต่แสะ จักได้ถุงหยัง
เฮ้ย อย่าเล่น มันคายลูก มันคาย
หำ หำ มื้อนี้ผู้มาน้อย มื้อนี้ มื้อนี้น้อย มื้อนี้มันส่องหาบักหำนะ คือละสองแม่ ไม่ใหญ่นะ ตัวใหญ่ตายเบิดเนาะ ไม่ใหญ่นะ อีกคนไม่ใหญ่พะเลี้ยงใหญ่พะตายเบิด โอ้ย แล่นนำก้น โอ้ย พี่น้อง แดด แดด พี่น้องเอ้ย ทับสมาหน่อยนะ
ไอ้โคมกูคือเป็นอย่างนี้อย่างนี้นั่นน่ะเนาะ มันบ่เข้าเนาะ
ปาด ผ้าต่างเพิ่นยังเพิ่นต่าง
โอ้ย อย่าฝนตก
ถ้าแม่ย่านฝนตก
แต่มันพาเขา
ไปขึ้นลูก ไปขึ้น
ว่ารถน้อยเจ้าก็อยู่เฮือนเจ้าพู้นแล้ว รถน้อยสิมาอยู่ย่างเฮือนข่อย
อ้าว ถูหญ้าลูก ถูหญ้าไว้ ไว้ ไว้ ฮ้อนเด้ อ่ะ แม่ไม้สามไปใช้ซะแม่
เอาคือละ เอาป้นนะท่าน เจ้าละซื้อมาให้
พี่น้อง เดี๋ยวถ้าแม่สิเอาหยังเซอร์ไพรส์พี่น้องเอ้ย
หมดก็มี คือฮ้อนแฮงแท้บ่
หำ ขึ้นมาเบิ่ง ขึ้นมาเบิ่ง อันนี้ข้อยอีแม่ใหญ่ นี่ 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 เอาข้อยอีแม่ใหญ่เมือนี่ ไว้ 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 เหนื่อยไหม ไว้ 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 เอาข้อยอีแม่ใหญ่เมือ ไว้ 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 หลานชายก็คัก ไว้ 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 ไว้
อันนี้นะโทรศัพท์พี่น้อง
พี่น้องเอ้ย ถ้าแม่ได้โทรศัพท์ โทรศัพท์ก็บ่แม่นว่า
อันนี้นั่นเสื้อ
เออ งามแท้ๆ เอาขึ้นมาดู ขึ้นมาดีๆ
ตัวหนึ่ง
โอ้ย ส่งค่าก็ส่งค่าอัน ส่งค่าเครื่อง กับเสื้อ
ของอีเจซ่าน่ะสีส้ม แขนยาวน่ะสีบัว ของข่อย
ของอีแม่ใหญ่ หันเด้นะ โทรศัพท์อีแม่ใหญ่นะ ไปเอาแน่โทรศัพท์แม่ใหญ่นะ ใช้โทรศัพท์พูน พูนอยู่กล้องพูน
เห็นของแม่ได้ แม่สิไปสา
อาจารย์มาเบิ่งดูลูก โทรศัพท์ตั้งโตพี่น้องเอ้ย เท่าไรนี่แม่
จ้ะ
ใส่เป็นอยู่บ่เด้
อืมจะไปเฮ็ด
<laughs>
กดไปเลยสุดกดไป
เบอร์ยังแม่
จากน้องสลากดเอาไว้
เดี๋ยวจะเอาเบอร์ท่าแม่ไว้พี่น้องเฮาใส่เบิ่งดูเฮาสิเบิ่งนี่ ไผได้โทรเขาบ่ได้รับสายหนึ่งผู้บ่าวบ่จัก
เกซ้ายเอาเบอร์ละโทร
พี่น้องเอ้ยถ้าผู้ใดใจดีก็ซื้อให้เพิ่นใหม่เด้อพี่น้องเอ้ยแบบสัมผัสแบบได้เบิ่งอันน่ะพี่น้องเอ้ยเครื่องละ 2,000 3,000 นี่ถ้าผู้ใดสงสารเพิ่นถ้าแม่ก็ FC ก็ผู้ลางคนก็แม่น้องแทนคือบ่ขันห้องขันที่ยังพี่น้องเอ้ยโล่งแบบนี้มันดีแล้วนะแม่เนาะ ขันปัดแห้งกะฮ้อนพี่น้องเอ้ย FC เพิ่นว่าคือบ่ขันห้องไว้แน่เพิ่นว่าขันห้องเฮ็ดหยังเด้ขันแห้งกะฮ้อนอยู่โลกแบบนี้แล้วมันดีแล้ว
อยู่ลงโลกบ่ได้สบาย
เดี๋ยวแม่น้องแทนก็สิเอาเบอร์เท่าแม่ไว้คือกันพี่น้องเอ้ยเวลาอันนั้นก็เลยโทรมาหาเพิ่น
น้องสละว่า อันเวลาอันไปหางัวทำมาอย่างไปหางัวงัวมาก่อนพอได้โทรหาว่าซะ
ถ้าผู้ใดนะก็ถ่ายรูปได้พ่อมี <laughs> รุ่นใหม่นี่จักนี่นะ
เออเออมาหน่อยลูกหล่ะจะเพกกับมันเด้อลูกเด้อ
อันแม่น้องแทนมาให้แม่น้องแทนได้เงินเดือนหลายๆก่อนแม่น้องแทนจะสิซื้อแบบรุ่นสัมผัสให้วะเครื่องละ1,000 2,000นะถ้าผู้ใดสงสารเพิ่นก็ฝากมาให้เพิ่นแน่เนาะพอเพิ่นได้เบิ่งได้อิหยังน้ำหมู่หั้นนะพี่น้องค่ำมาตื่นมาค่ำมาพอได้กดได้จิ้มน้ำหมู่หั้นนะพี่น้องเอ้ยถ้าแม่เพิ่นบ่มีโทรศัพท์ใช้หั้นนะก็เลยถ้าผู้ใดสงสารเพิ่นเห็นเพิ่นอยู่โตผู้เดียวก็อันน่ะก็เครื่องละ 2-3,000 ก็เอาแหละ ถ้าผู้ใดสงสารอันนี้ก็สิประมาณ500นี่แหละพี่น้อง500 600เนี่ยสิประมาณนี้แหละ อันนี้ก็โทรออกโทรเข้าได้ซื่อเบิ่งหยังบ่ได้หั้นนะ อยู่บ้านเฮามันมีแต่ส่วนมากเขามีแต่ใส่แบบนี้นะผู้เฒ่าแต่ว่าถ้าแม่เพิ่นก็อยู่โตผู้เดียวอยากให้เพิ่นได้เบิ่งได้เบิ่งลำลอกลำเรื่องหั้นนะพี่น้องเอ้ยเบิ่ง
น่าหมดขั้น
หมดขั้นกัดนั่นเด้แก้มมันนะโอ้ยเป็นตาซังเด้ฮามเอ้ยแห้งกะใหญ่ขึ้นแห้งกะอึดทึดอึดทึดขึ้นหนานะเป็นแป้วเลยเลยหนานะแป้วดำเลยเลยฮะ
เหตุกับมันได้ลูกอะมาหน่อย
เย็ดกับมันได้ลูกโดยเบิ่งเบิ่งเบิ่งหูแล้วสิโทรหาไผ
ง่วงไหม
ฮ้อนพี่น้องเอ้ย
หมดขั้นลายได้ลูกมามามาลูกหลานมาโดยโดยโดยหมดขั้นลาย มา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 ลุงมา มามามาหำ ใบแบบมันออกใหม่รุ่นตัวนี้
จะสิขันเพื่อนยังได้พี่น้องเอ้ยอยู่แบบโล่งๆในเสือคลุ้มถ้าแม่นี่เพิ่นถิ่มบ่ได้แหละพี่น้องเอ้ยหอยยำอยู่ยำยางเพิ่นคือสิบ่ใส่เลยแหละ
บ่ได้ถิ่มได้พี่น้องเอ้ย
ยังบ่ถิ่มอยู่
บัดยามมันฮ้อนก็ใส่ได้คือเก่า มาเด้อมากินนมเด้อ
ประมาณ500-600นะพี่น้อง เดี๋ยวแม่ของแทนน่ะได้เงินเดือนประมาณหลักหมื่นหลัก20,000ก่อน อันนี้2 เดือนแม่ของแทนยังบ่ได้เงินพี่น้องเอ้ย
เอ้าคือลุงขาแท้นี่บ่
จะสิซื้อให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย
เบิ่งสิสาก่อน
จากไว้ โอ้ยเพื่อจนจะลืมผู้ใดแม่เอ้ยสากไว้ก็ได้ ถ้าแม่เพิ่นได้โทรศัพท์แล้วพี่น้องเอ้ยได้โทรศัพท์ก็คือเก่าเลยเวลาร้านบ่มาก็ บ่ได้เห็นหน้าร้านคือเก่า อันถ้ามีอัน นะกะ
เอ้ามันคือรวมบ่ปะ
มันรวมแม่พี่มาสากอยู่พี่เอายังเอากระต่ายเจ้าน่ะหอยขึ้นแม่
เขาว่ามันตามตัวยากเขาว่า
คำ ตามตัวยาก
ซื้อโทรศัพท์ให้มันเขาว่า
<laughs> ถ้าแม่ได้โทรศัพท์แล้วพี่น้องได้ก็ได้โทรศัพท์ตั้งโตแบ
<coughs> มาเด้อมาเด้อ
บโทรออกโทรเข้าได้ซื่อๆหากแบบสัมผัสซ้ำยังก็
ขึ้นมาลูกล่ะ
เพิ่นยังบ่ทันได้พี่น้องเอ้ย ขึ้นมาเลยแม่ลูกล่ะ ขึ้นมาขึ้นมา
หมดขั้นเด้อ
จะหน่อยอันเพิ่นได้โทรศัพท์เดี๋ยวเพิ่นก็มีผู้บ่าวมาเล่นนำเลยพี่น้องเอ้ย
อ้าวผู้บ่าวสุรินทร์ขอเบอร์นำเคยละบ่ได้ยินติ
ผู้บ่าวสุรินทร์คอเบอร์นำเฒ่าแม่พี่น้องเอ้ย
ขอเบอร์เจ๊ดำหน่อยว่าซั่น
เอ้า บ่ได้ได้บ่โทรมาหาอีแม่คู่มื้อคู่มื้อ
สิไปอยู่นำแม่น้องเทนบ่พี่น้อง
นี่แม่น้องเทนก็ยังไปบ่ได้อยู่ แม่น้องเทนก็ยังไปบ่ได้อยู่ เอาให้แล้วนะแม่เอ้ยบางทีเพิ่นโทรมาเล่นนำเบอร์ลาวเบอร์ลาวเบอร์ไทยโทรหาลาวนี่เปลืองคือหยังนี่ เปลืองนาทีละผู้แหละ แพงพี่น้องเอ้ย
เอ้ยอย่าไปแกล้งจะมาแม่นั่นน่ะกูรู้
แห่งก็เป็นตาสร้างเขาเป็นตาสร้างเขา โอ้
มาหน่อย โอ้หน่อย
โอ้น้อย มันสิดอนเข้าตาตัวเองเด้อ
อย่าอย่าอย่า อย่าดื้ออย่าดื้อ
มาหน่อยถ้าแม่พี่น้องเอ้ย
ขึ้นมา
ลูกอีเผือก ตีกองแรงถึงถึงถึงอยู่พี่น้องเอ้ย
หัวหกเจ็ดค่ำ
7 ค่ำ
7 ค่ำมื้ออื่น8 ค่ำ
7 ค่ำ 8 ค่ำ
มื้อ8 ค่ำเขาจะเปิดงาน
เปิดงานอยู่ใช่แม่ เมื่อโตต้องลองจะค่ำนี่จกค่ำแม่บุญบ้านหัวหินนะแม่
เอาไหวกันอันนั้น คือแต่เก่ากัน มือแห้มคำหนึ่งเขาก็เลิกเห็น12 10 10
วันที่17นะวันเกิดพ่อน้องแทนพี่น้องแม่นบ่แม่พ่อห้ามเกิดวันที่17บ่แม่ พ่อน้องแทนเกิดวันที่17พี่น้องเอ้ยเดือน4เดือน4ถ้าแม่มาบุญเฮือนหินคืนที่2บ่ แต่มันก็บ่อันนะกันพี่น้องมันก็บ่ปรับอัน นั้น
มื้อนั้นเห็นคืนที่2พ่อน้องแทนเกิด
พ่อน้องแทนเกิดอันมือบุญเฮือนหินมือคืนที่2พี่น้องเอ้ยวันที่17นะเป็นวันเกิดพ่อน้องแทนครบรอบ29ปีพี่น้องเอ้ย
ปีนี้นะพี่น้องเอ้ยบุญหินนะมีทั้งหมอลำเรื่อง
นั่น ฮาวาและมีแต่ลำเรื่อง
มีทั้งวิไสใช่บ่
อ้าว ไปพังลำเลือกเอ้ยไปป้าน้องแทนไปน้ำแม่ใหญ่อันแม่น้องแทนกับสิขาววิไส
บัมบัมบัลลัมบัม
ซ้ำสิม่วน
บัมมาลาลาลัมบัมบัม
อ้าว ขึ้นมาลูกขึ้นมาดีๆมันสิตกขึ้นมาบักลานะขึ้นมาไว้
ตก เฮาก็ซ้ำสิม่วนพี่น้องเอ้ย
บัมบัม
แม่น้องแทนนะคิดแพ้ไปแล้วพี่น้องให้ท่าแม่นะเบิ่งถ้าพังลำเรื่องพี่น้องเอ้ย
ใช่แล้วบ่ถ้าแม่สิอยู่ลำเลือก
หาถ้าแม่บ่อยู่พี่น้องอีแม่บ่อยู่อ้าวบานไฟสิเอาบักหำซะ บ่หำ
วิไสอีแม่ก็เขาวิไสผู้แล้ว
พูดอีแม่สิเขาวิไสว่าซะ
เจ้าเจ้าแห่งว่าไป หน้าหานจักบาทนะเฮ้ย
ส่วนไปหน้าห้านโลด
มามาลูกหลานมา
มือแรกเนี่ยเขาญาแทกสิไปอีแล้วนะมือแรกเขาพอนเนาะ
มาหน่อย
จากพ่อไหนถามมา
มือแรกเขาพอนถ้าเราไปให้เราโทรหาได้ไหม
ทำไมสิไปมือใด ยังพ่อไหนถาม
ขึ้นมาลูกขึ้นมาขึ้นมา เป็ดหญ้าแทกน่ะเมื่อแล้วแม่ มันไข่บ่
ไปกินหมูอีก
ขายนะซะแม่ ขายโลดแม่เอ้ย
ยัง
โลละ 25,000 25,000
ไปยังก่อน
หลินกระปูบักฮามอย่าเฮ็ดกับมาหน่อยอีแม่ใหญ่เด้อ มาเนาะมาหน่อยแม่ใหญ่ตายเด้อลูก มาหน่อยแม่ใหญ่ตายได้
เจนเลย
อืมนี่